เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเทวี เคยเรียนแต่เรื่องผ่าตัดแต่ไม่เคยเรียนทำอาหาร ฉันจะต้องทำซุปจากซองนี้ให้สามี
หมดเวลาแล้วนะเทวี เธอคงจะตั้งตารอฟังผลสินะ หรือจะมัวทำเป็นยุ่งกับงานบ้าน หวังว่าเธอคงไม่ลืมเรื่องที่ฉันท้าเธอเอาไว้
หนูไม่ได้ลืมค่ะคุณแม่ คุณแม่ให้เวลาหนู ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่เพิ่งสี่โมงเย็น หนูยังมีเวลาเหลือ หนูก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าคุณแม่จะชนะได้ยังไงสำหรับโจทย์ของเราในครั้งนี้
<laughs> ทำไมเธอต้องรีบขนาดนั้นด้วย รู้เวลาดีอยู่แล้วนี่ เธอยังไม่รู้จักฉันดีพอเหรอ จะบอกให้ คนอย่างฮีราราชวัฒน์นะ กลับไปทำงานของเธอเถอะ
จริงด้วยสิคะคุณแม่ เราไม่ควรประมาทศัตรูของตน คุณแม่ต้องมีแผนอยู่ในใจแน่ๆ ฉันต้องหาวิธีตอบโต้ให้จงได้
หวัดดี เป็นไงบ้าง
ไง อืมดีใจที่ได้เจอนะ แล้วนายเป็นไงบ้างอ่ะ
สบายดีครับ แล้วพี่ล่ะ
เออขอโทษนะเด็กเสิร์ฟ
ทุกครั้งที่ฉันดูรูปนี้ฉันก็คิดอยากจะถามเหมือนกันว่าคนในรูปนี้คือใคร
นั่นพี่ชายคนรอง พี่มุกุลน่ะ
เอานี่ฉันนั่งก่อนสิ
ครับพี่
เอ่อไหนบอกพี่มาสิอยากกินอะไรอ่ะหืม
ได้หมดครับ ถ้าพี่สั่งอะไรมาผมก็กินอันนั้นแหละครับ
อืมโอเค นี่น้องกาแฟดำสองถ้วยนะไม่ใส่น้ำตาลจัดมาเร็วๆ
ครับ
มันน่าแปลกมากเลยอ่ะการเจอกันครั้งแรกของเราผ่านทางเว็บไซต์แบบนี้นะจากราชสถานถึงมุมไบ
<laughs> อันที่จริงผม
<laughs> ไม่ไม่ฉันชอบนะชอบมาก ประทับใจมากเลยจริงๆนะ ฉันไม่แน่ใจว่าจะทำให้นายอ่ะประทับใจได้หรือเปล่า
บางทีพี่อาจจะจำผมไม่ได้
<laughs> หืม
พี่มุกุลผมจรัสเองเพื่อนของอธิราช
นี่ นี่หมายความว่าอธิราชส่งนายมาอย่างนั้นเหรอ
เออ พี่ครับ คือ
นี่ฟังก่อนฟังก่อน นายต้องฟังฉันก่อนฉันไม่รู้หรอกนะว่าอธิราชยังต้องการอะไรจากฉันอีก จึงได้ส่งนายมาที่นี่ ฉันคิดว่าการที่นายมาที่เนี่ยมันเป็นเพราะว่า
พี่ครับขอเวลาเดี๋ยว
นายนั่นแหละต้องฟังฉัน ฉันไม่อยากคุยกับนายแล้วเชิญไปได้เลยบอกให้ไปไงเล่าไปสิ
เออพี่ครับพี่ฟังผมก่อนได้ไหมขอแค่นาทีเดียวก็พอ
ฟังนะฉันไม่ใช่พี่นายฉันน่ะไม่อยากคุยกับนายอีกต่อไปแล้วไม่ว่านายจะพูดอะไรกับฉันฉันก็จะไม่คุยอะไรกับนายทั้งนั้นน่ะแหละ
ตกลงงั้นพี่มุกุลครับ นั่งลงก่อนเถอะเชิญครับ ผมรู้ ว่าพี่ไม่ต้องการที่จะคุยเรื่องครอบครัวอีกต่อไปแล้วพี่ไม่อยากสนใจครอบครัวของตัวเอง ผมอยากรู้ว่าอะไรทำให้พี่ออกจากบ้านในวันนั้นทั้งที่มันเป็นวันแต่งงานของพี่แท้ๆรู้ไหมว่าเกสรต้องเผชิญอะไรหลังจากที่พี่ออกมา เฮ้มุกุล
อย่ามาก่อเรื่องที่นี่นะ เดี๋ยวฉันจะมาคุยกับนายเฮ้ว่าไงอืม
ว่าไง ดูบัตรสองใบในบาร์ที่ดาวเทา
อืม
ที่นั่นคงจะมีคนแบบพวกเราเต็มไปหมดเลยที่มุมไบที่นั่นน่ะฮิตมากเลยนะแต่นายกลับมาที่นี่ ไปปาร์ตี้กันดีกว่านะมาเถอะปาร์ตี้กัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยเข้าไปใจเย็น โทษทีนะ
บาร์ดาวเทาคาราโอเกะ สำหรับคนอย่างพวกเราหมายความว่ายังไง บาร์เกย์เหรอ?